สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที นายบุญ จันทดี อายุ หกสิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง หมู่ สอง บ้านแมด ตำบลสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพันตำรวจตรีกุศล สิทธิขันแก้ว พนักงานสอบสวน สภ.เมืองอุดรธานีว่า เช้าวันนี้เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จ ตนได้ออกไปสวนอยู่ท้ายหมู่บ้านทางทิศเหนือ ติดกับลำห้วยหลวง มีเนื้อที่ประมาณ สี่ ไร่ ซึ่งใช้ปลูกผักสวนครัวตามฤดูกาล ซึ่งเมื่อต้นเดือนนี้ ตนได้เก็บผลผลิตภายในสวนไปขายส่งตามตลาดในตัวเมืองอุดรจนหมด และกำลังปรับพื้นที่ดินพร้อมกับยกร่องแปลงผัก โดยเย็นวานนี้ตนได้ถอดอุปกรณ์ท่อ พี วี ซี ชุดหัวสปริงเกอร์ มูลค่าประมาณ ห้าพัน บาท ที่ใช้รดน้ำผักภายในสวนมาเก็บไว้ข้างกระท่อมในสวนของตน แต่ปรากฏว่าอุปกรณ์ดังกล่าวถูกคนร้ายไม่ทราบว่าเป็นใครขโมยเอาไปจนหมด ก่อนหน้านี้สวนที่อยู่ติดกันคนร้ายก็ได้มาขโมยเครื่องพ่นยาพร้อมกับสายยางด้วย ตนจึงได้เดินทางมาแจ้งความกับตำรวจให้ช่วยติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว